Marvel Rivals ใจป้ำมาก แจกฟรี 2,500 unit และ skin เจฟ เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie อยู่กันในเกม Marvel Rivals ค่ะ วันนี้นะคะ warkyrie จะมาสรุป roadmap แต่ละอย่างนะว่าซีซั่น5เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ มี skin ไหน คอนเซปต์ skin ไหน แล้วก็มีอะไรโหมดใหม่ที่อัปเดตเข้ามา team up ใหม่ team up เก่ายังไง ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคนก่อนรับชม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะมาเริ่มกันที่ซีซั่น5เลยนะคะ ข่าวแรกซีซั่น5 Marvel Rivals นะคะ จะปล่อยตัวละครที่มีชื่อว่า Gambit มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกคน Gambit ตำแหน่ง Strategist นะคะ คือเราแปะลิงก์ preview ไว้นะคะ ทุกคนทำคลิป preview ไว้แล้วเดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนะคะ ทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะ ส่วนต่อมานะคะ New Mode นะคะ มีโหมดใหม่เข้ามานะคะ ทุกคนในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็คือเป็นโหมด 18 vs 18 นะคะ Conquest นะคะ แล้วก็อยู่ใน map ใหม่ด้วยมี map ใหม่ที่ชื่อว่า New Grand Garden นะคะ เป็น map ใหม่นั่นเองนะคะ ในโหมดนี้ ต่อมานะคะ Times Square นะคะทุกคน เป็น map ใหม่ที่จะมาในซีซั่น 5.0 นั่นเองนะคะ เป็น map ที่ทุกคนผู้เล่นเนี่ยสามารถอยู่รวมกันได้ถึง 100 คนเลยนะคะ เปิดไมค์พูดคุยพิมพ์แชทปาร์ตี้ได้สนั่นมาก การเลื้อนก็จะกลับมาหาทุกคนนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่เลื้อนนะคะ ถ้าสังคมเกมดีขึ้นจริง ๆนะคะ ทุกคนสำหรับเราเราคิดว่าก็ไม่เข้าไปหรอกเอาจริงๆจะ AFK อยู่ข้างนอกแหละ เพราะว่าไม่งั้นมันจะกินทรัพยากรมากยิ่งขึ้นนะคะ เกมก็จะโหลดไฟล์มากยิ่งขึ้น ถ้าเราเข้าไป ถ้าทุกคนเคยเล่นเกม Naraka Bladepoint ก็คือกด Tab เนี่ย เข้าไปหน้าล็อบบี้เนี่ย ก็จะมีความ lag มาก FPS ตกมากๆนะคะ ทุกคนก็ต้องรอติดตามว่าเขาจะปรับเปลี่ยนยังไงนะคะ ในส่วนต่อมานะคะ Anniversary Celebration นะคะทุกคนในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ทางเกม Marvel Rivals ใจป้ำมากคุณนะ ใจป้ำถึงกับแจก 2,500 unit นะคะทุกคนเหรียญฟ้า 2,500 unit ยังไม่พอนะคะ จะได้รับ skin เจฟนะคะ skin อะไรนะ Walking Woman นะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ skin น้องเจฟนะคะ ที่ไปทำงานนะคะ เป็น skin ฟรีระดับ Legendary ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห คือใจป้ำสุดๆ คุณนะฉันแบบยอมเลยกับ Marvel Rivals อ่ะ ในหมวดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู concept art ของ skin ที่จะมาในซีซั่น 5.0 นี้ค่ะ มาค่ะทุกคน concept art ภาพแรกปึ้งนี่เลยนะคะทุกคน concept art ภาพแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงจากซ้ายไปขวานะคะ ตัวละครแรกนะคะเป็น Doctor Strange นะคะในชื่อว่าปาร์ตี้เนาะตัวละครที่ 2 เป็นมาจิกนะคะ ชื่อว่า Y2K ค่ะอุ้ย skin Y2K มันเลิศนะเยมาเวมันทำถึงนะเจาะสะดือเอยอะไรเอยกรุบนะคะแล้วก็ ตัวที่ 3 นะคะ Mr. Fantastic นะคะ Casual นะคะ ทุกคนเป็นชิลๆสบายๆนะคะ เป็น skin ที่ฉันอยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่าหล่อมากเลยนะ ฉันชอบนะ ตัวละครที่ 4 นะคะสำหรับรูปนี้นะคะ เป็นเบลดปัจจมาสนะคะ ทุกคนเออปัจจโมะปัจจมะนะคะทุกคนเป็นชุดนอนใดๆกรุบนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพที่ 2 เลยค่ะ เป็นธีมปาร์ตี้เค้กค่ะ มาเค้กปาร์ตี้นะคะทุกคนฉันตื่นเต้นมาก มี 4 ตัวละครนะที่ฉันคิดว่าน่าจะเป็น mini part หรือเปล่าหรือยังไง เพราะว่ามีทั้งสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตออเรมอนแล้วก็คัพเค้กอะไรทุกอย่างมันมวนไปหมดนะคะทุกคนมาเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยนะคะ Invisible Woman ค่ะทุกคนสีเหลืองสวยขนาดนี้เลมอนเปรี้ยวจี๊ดโอ้ยฉันชอบมันฉีกลุคความแก่ไปเลยทุกคน และอันที่ 2 นะคะก็ลูน่าสโนค่ะดูง่ายมากนะคะกับเรื่องทรงผมเนี่ยลูน่าสโนนะคะ ส่วนตัวที่ 3 เนี่ยเวนอมนะคะทุกคนน่ากลัวมาก เล็บความเป็นโคนไอศครีมมากทุกคน เหมือนเอาเล็บแบบมาจิกโคนนะคะไอศครีม ส่วนตัวที่ละครที่ 4 ก็เป็นไซล็อกค่ะ และไซล็อกสวยมาก ฉันคิดว่าไซล็อกมันควรจะเป็นตัวที่2ไหมสลับไหมสลับกับลูน่าได้ไหมเพราะอยากให้ลูน่าสาวหวานมากๆนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะไซล็อกคือแบบมีแต่ skin จึ้งๆเลยคุณนะต่อมาหัวข้อ new accessory นะคะทุกคนเป็นจี้ที่ห้อยกับตัวละครนะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากนะคะ จะเข้าวันที่ 14 นี้นะคะ ทุกคนมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ทุกคนก็รอดูเลยนะสำหรับเราเราเห็นไซคอบนะคะ ก็คือเป็นจีนเกรย์แน่นอน 100%แต่ที่เหลือไม่รู้เลยค่ะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะคุณนะ หรือว่าถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะว่าถูกหรือเปล่านะคะก็มีมูไนด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะจะมี PVE โหมดเพิ่มเติมใน Marvel Rivals ในปี 2026 นั่นเองนะคะ ในปีหน้านะคะทุกคนก็คือผลกระแสตอบรับของ Marvel Zombie เนี่ยเขาชอบมาก แล้วเขาแบบว่าแบบทุกคนให้แบบให้การตอบรับดีมากนะคะ เขาจึงได้ทำงานหนักกับพัฒนาโหมด PVE ต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจะมีธีมใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็ฮีโร่ใหม่แล้วก็แผนที่ใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องรอติดตามสำหรับโหมด PVE นะ ถือว่าเกมทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับโหมด PVE ผลกระแสตอบรับดีมากทีมงาน love ปลื้มจิตปลื้มใจมากนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ เป็นหัวข้อของ Team Up Activate นะคะทุกคนมีตัวไหนที่โดนปรับโดน nerf หรือว่าปรับเปลี่ยนยังไง หรือว่ามี Team Up ใหม่เข้ามานะคะ Team Up แรกเลยนะคะ Team Up ใหม่กับตัวละครใหม่ของแกมบิดนะคะแมกนิโตและแกมบิดกับ Team Up ที่มีชื่อว่า Explosive Entanglement นะคะทุกคนก็คือแมกนิโตเนี่ยจะได้รับ skill พิเศษนะคะ เหมือนตอนวานด้าเลยนะคะ ที่เป็นดาบออกมาเนาะแต่อันนี้จะเป็นการปล่อยดาบเสียบออกไปนะคะทุกคน damage ค่อนข้างที่จะแรงมากคุณนะ โอ้แล้วก็มีกระสุนอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นหลอดกระสุนเนาะทุกคนอุ้ยแรงมากคุณนะ แล้วก็ team up ต่อมานะคะ Sword Duality นะคะทุกคนก็คือเป็น Hawkeye กับ Cloak and Dagger นะคะ ก็คือ Hawkeye เนี่ยจะทำการปัดเพื่อนร่วมทีมนะคะ ปัดเพื่อนร่วมทีมก็คือเป็นการแบบฮิวให้เพื่อนด้วยงงมาก คือแบบใหม่แบบจึ้งนะคะ เป็นถือว่าเป็น support หรือเปล่าหรือยังไง ปัดได้นะคะทุกคนเออ และส่วนต่อมานะคะ Blade of Khonshu นะคะ ก็คือเป็น Moon Knight กับ Blade team up ด้วยกันนะคะทุกคนก็คือ Blade เนี่ยจะได้รับ skill พิเศษขึ้นมานะคะ เป็น skill ใหม่นะคะ จะเป็นการฟันชิ่งนะคะทุกคนหูค่อนข้างที่จะดีมากคุณนะคุณเลิศเลยแหละนะคะ ต่อมานะคะ team up ที่ถูกเอาออกและถูกปรับเปลี่ยนนะคะ Luna Force นะคะ ก็จะไม่มีแล้วนะคะ Blade Moon Knight Dagger จะไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ Microchip เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะคะ Black Widow กับ Punisher ไม่มีแล้วนะคะ ส่วน Metal Projection นะคะทุกคนก็คือ Magneto Psylocke Emma Frost นะคะ Magneto ก็ต้องถูกเอาออกไปนะคะ Chilling Assault นะคะทุกคนก็คือ Hawkeye เนี่ยจะถูกเอาออกไปนั่นเองนะคะ ส่วน Primal Flame นะคะจะถูกนำ Black Widow เข้ามานั่นเองนะคะทุกคนอุ้ยเลิศแบบใหม่แบบสับ Black Widow นะคะ จะได้รับ skill พิเศษและจะทำการยิงศัตรูเป็นไฟนะคะ แล้วก็จะฮิวเพื่อนด้วย อันนี้คือตัวละครอาณาหรือเปล่า Overwatch ปะนึกว่าอาณา <laughs> อาณาหรือเปล่าคุณแม่ ต่อมาการปรับ balance สมดุลนะคะ ทุกคนของตัวละครฮีโร่เนี่ยใน 5.0 นะคะ มีตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก็คือตัวละครแรกนะคะ The Thing กัปตันอเมริกาฮักแล้วก็เพนนีปาร์เกอร์จะถูก buff นะคะทุกคนว้ายคือกระเทยจะรอดไหม เอางี้สตอมเนี่ยจะอยู่ได้ไหม คุณแม่ เจอ The Thing เจอฮักกูก็ล่วงแล้วค่ะ buff บูเบอรี่แล้วก็ buff สไปเดอร์แมนนะคะทุกคนอ๋อสไปเดอร์แมนแค่นี้ซับก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ buff โรกิแล้วก็Cloak and Dagger นั่นเองนะคะทุกคนโห เลิศๆเลยแหละ buff วันด้าได้ยัง <laughs> ต่อมา rank system นะคะทุกคนก็คือปรับเปลี่ยนการลง rank นะ เวลาลง rank เนี่ย rank ที่อยู่ Grandmaster หรือต่ำกว่า Grandmaster เนี่ย จะสามารถลงได้สูงสุด 6 คนเลย ไม่ว่าจะลง 1 2 3 4 5 6 นะคะ สามารถลงได้เลยนะคะ เขาปรับให้นะคะสำหรับที่ผู้เล่นมีเป็นกลุ่มจำนวนมากเนาะส่วน Celestial แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะลง 6 คนได้นะคะ ยังเป็นดูโอหรือโซโล่อยู่นะคะทุกคนส่วนต่อมานะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ Rank Reward Adjustment นะคะทุกคนก็คือเขาจะทำการปรับเปลี่ยนของรางวัล rank นะคะทุกคนแบบว่าพวกป้ายชื่อป้ายโปรไฟล์เนี่ยจะแบบว่าไม่ซ้ำแล้วนะคะ จะมีแบบใหม่นะคะ ทุกคนก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะเพิ่มอะไรมาใหม่ ๆนะคะ มาหัวข้อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมกับ skin ในร้านค้านะคะ มี skin ไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ คุณนาในร้านค้านะคะจะมี emoji bundle นะคะของ Gambit ด้วยนะคะ เป็น skin นี้นะคะทุกคนเลิศมากกับ skin ใน shop นะคะ มี skin อะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่เป็น skin ของ Gambit นะคะนี่ใส่ hood นึกว่า Moon Knight แต่เท่นะ skin ธีมนี้เท่มากๆนะคะทุกคนนี่ เออ ulti ulti นี่ปึ๊บปึ๊บทุบทุบทุบ นี่เลิศนะ ตู้ม ulti คือระเบิดด้วยนะคะ ทุกคนเหมือนบูหยานเลย <laughs> อันนี้เป็น emote นะคะทุกคน นี่เท่มาก แล้วก็อีกตัวนะคะ 2099แมกนิโตนะคะทุกคน 2099 อีกแล้ว คือเป็นธีม 2099 อยู่อย่างนั้น คือเกมนี้น่าจะรักธีม 2099 แหละ นะฮะ ประมาณนี้ เลิศเวลา นี่ emote อุ้ย emote เท่นะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับการดูคลิปสรุปหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ เนื้อหาเยอะมาก ดิฉันก็พยายามตัดต่อแล้วก็ลง detail ให้แบบไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะพรุ่งนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับ Battle Pass ให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะ preview ให้ดู และพรุ่งนี้เรามี live stream นะ เดี๋ยวจะมา preview ให้ดูว่า Gambit เล่นยากหรือเล่นง่ายยังไง เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะคะทุกคน เพราะว่าดิฉันจะไปเล่นเซิร์ฟ test นะ ping 200 ก็ดูกันนะคะทุกคนประมาณตอนเที่ยงเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้แล้วก็ช่อง warkyrie ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เอาละค่ะ ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยว